สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กับผมนักศึกษาวิชาทหารอัพลอดเจรีครับ
และกับผมนักศึกษาวิชาทหารวัยมุฮัมมัดซิดิกเวยินุครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่การฝึกช่วงเช้าต่อวันที่7นะครับ ซึ่งในวันที่7นี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับช่วงชั้นปีที่1นะครับ ซึ่งช่วงชั้นปีที่1จะเป็นการเรียนการสอนอะไรครับ
ส่วนชั้นปีที่หนึ่งนะครับผมจะมีการสอนธรรมเนียมทหารนะครับผมส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ
ก็ตามพวกเรามาได้เลยครับ
เป็นเหล่าหลักในการใช้สู้รบ
2ได้รู้จักระเบียบวินัยและเคารพ
ครับก็ภาพบรรยากาศของนักเรียนช่วงชั้นปีที่1เนี่ยก็ได้เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาเนี่ยเราก็เข้าสู่การเรียนการสอน ของช่วงชั้นปีที่2นะครับ ซึ่งการเรียนการสอนช่วงชั้นปีที่2เนี่ยเป็นการเรียนการสอนวิชาอะไรครับ
การเรียนการสอนของชั้นปีที่2ครับผมจะเรียนในรายวิชาหน้าที่พลเมืองและวิถีประชาธิปไตยครับผม
ครับ
ส่วนบรรยากาศภายในห้องเรียนจะเป็นยังไง เราติดตามชมได้เลยครับ
จังหวะที่หนึ่งเนี่ย ตกต่าง การเลือกตั้ง ดูครับดู มีหรอโอ้โอเคโอเค ครับครับถ้าเขาแบบตัดสินไม่ถูกจริงๆใช่ไหมอย่างกรรมการเนี่ยถ้าเขาตัดสินแบบมันผิดจริงอ่ะเราก็ยังมีอีกขั้นหนึ่งของแบบผู้คุมกรรมการผู้ตรวจตรากรรมการแล้วยังจะมีแบบสังคมที่แบบ
ครับ ขอต้อนรับการสู่การเรียนการสอนของช่วงชั้นปีที่3ในภาคเช้าครับ ซึ่งการเรียนการสอนของช่วงชั้นปีที่3ในครั้งนี้จะเป็นการเรียนการสอนอะไรครับ
โดยการเรียนการสอนของนักศึกษาทหารชั้นปีที่3ของผมจะมีในรายวิชาหน้าที่พลเมืองโดยมีวิทยากรคือคุณณัฐนันท์ คงพลครับ
สำหรับวิทยากรท่านนี้นะครับ ก็มีตำแหน่งเป็นนักสื่อสารมวลชนชำนาญการครับ ซึ่งได้มาจากสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีครับ ส่วนการเรียนการสอนในครั้งนี้จะเป็นยังไง วิทยากรจะสอนอะไรบ้าง สามารถรับชมได้เลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับนสทชื่ออะไรครับ
นักศึกษาวิชาทหารมูฮัมหมัดชัยธรครับ
ตอนนี้ครูฝึกเขาให้ทำอะไรครับ
เขาให้ตอบคำถาม3ข้อครับ ตามมาดูกันเลย
ครับผมตามมาครับ